วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันอาทิตย์ เวลา 10 โมงเช้านะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านโคกพุทรานะครับ บ้านโคกพุทราครับ พูดผิด ไปกับป๋าครับ วันนี้คุณยายทองมีนะครับ อายุ 89 ปี ได้ถึงแก่กรรมนะครับ ที่บ้านโคกพุทรากำลังจะไปไหว้ศพคุณยายนะครับ ไปกับป๋านนท์ครับ บรรยากาศครึ้มๆ ครับ ป๋าเป็นไงครับป๋า ป๋าไม่มีอะไร มีแต่ฉี่นะครับป๋านะครับ เราจะไปเจอปู่กับย่าที่บ้านโคกพุทรากันนะครับ วันนี้แม่ไหวกับน้องดาอยู่กรุงเทพฯ วันนี้จะเดินทางกลับนะครับ ไปดูพระเมรุนะครับ ที่สนามหลวง
อีก2 ปี ถ้าใบเตยจบ2 ปีนี่หมดแล้วครับ
ก็นิมนต์เลยแม่นบ่
ไปนะครับผมไปนะผมไปแน่นอน
บ่มื้ออื่นไปจังหันแล้วก็นิมนต์เลยแม่นบ่
ผมไป
อันยังว่าถามเหรอยังว่าถามอยู่บ่
บ่วัดวังน้ำเย็นนั่นมื้ออื่นนิมนต์เลยแม่นบ่พวกเทิน
ก็สิบอกเพิ่
กับพ่อใหญ่นี่แหละ
เดี๋ยวนั่งนี้นั่งนี้นั่งนี้
น
ให้พ่อใหญ่ไปนำ ขันซ้ายพอขันกลางๆเราก็โทรศัพท์ไปเลย
แต่ว่าบ่ห่มผ้าเหลือง ที่ห่มขาวหากลางวัน
มันอย่าเว้าอนาคต
เอาเรื่องจริงเรื่องจริงครับถ้าลูก
ลาออกจากงานก็บ่ได้ลาผู้สิบวช
นัว เจ้า
ไม่ใช่ถ้าลูกเรียนจบคนที่สองไง
เจ้าวันนั้นเจ้าวะ มันเจ้าวันนั้นนั่น
นนเขานิ่งขึ้นเขาง่าย
มันยาวอย่าเว้าอย่าเว้ามันยาวมันโดนโซลูกที่จบตัวสิเขา
เขาเก่งจะตาย
เอาปี62
มันโดนบ่ได้มันโดนปีว่ะ
ทำไมจะตายก่อนดิ
ตายก็ตายแห้งดีแล้วไม่ได้ใส่กรรมครับ
ย่านกูตายก่อน กูแห้งไปกูย่านกูตายก่อน
ดีครับ
เออข่อยบ่ไม่แห้ง
ไม่ได้ใช้กรรมคนที่อยู่ก็ต่อสู้ไป
เธอเป็นอย่างเบาหวานบ่ นวลเธอเป็นเบาหวานแม่นบ่
บ่เบาหวานก็เป็นความดันก็บ่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาผู้ใดสันมาลงไลน์มาเธอเป็นเบาหวาน
บ่สันไปตรวจกันบ่มีน้ำตาลสัน 89
ยายบอกว่า
มันเป็นยังคือจอย
นึง
น้ำหนักลด5 กิโล
สันยังน้ำตาลลด 10 กิโลเอา
ยายบอกว่าเนี่ย คุณอ่ะ
ไปสั่งเมื่อวานนี่52
ไปเบื้องหน้า เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นก่อนให้เพิ่น
นุชนุชเอ้ยบักอะไรกับบักน้ำพรกันมา ครับเยี่ยม เอาลูกเอาเอากัน
ระวังระวังของไหมรักษาไว้เดี๋ยวโดนเนี่ย
ครับครับ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อยู่เฮียนผู้เดียวที่คุณตู่บ้านเธอ นอนเฮียนผู้เดียวที่บ้าน ยายนี่ก็นอนผู้เดียว แม่นแล้วล่ะ เออดีแล้ว
ได้นั่น ได้แล้วลงมาโลด ไปต่อกันนั่นไว้บ้านนี่เจ้าก็แล้ว
ถอดรองเท้าก็ลูกถอดรองเท้าก่อน
เออมันบ่เป็นหยังดอก เออได้ สบายแล้ว
อย่าว่าป่านนั้นเราจะมานอนนอนกัน ไปก็เทพานเอาบ่เหยียบเอาเนาะ เอากันอยู่วันเราจะมานอนก่อนวันมานอนเลย
ปล่อยมันโลดไปทางไหนดอก คอยพอใส่วันแบบนั้นค่ะ บ่ไม่หนี
ก้อนจะขาดใจนะ
คอยบ่คอย
ตาบกตาเบกของคุณบอก
ก็เริ่มไปดีไง ไปดีไปดีไปสบาย
งงเลยเหรอ
จับเบิ่งแก้มแล้วยังนิ่มๆอ่อน
แต่ละเสียจะหายใจจะสั่นลง
ก็บ่เย็นซีดนะบ่แบบบ่เย็นเจี๊ยบ
บ่มีผู้ใดรู้จักว่าหลวงตานุสินบอกคนอะไรก็ไปศึกษาดิเขาบ่ปากไงโอ้เขาบ่บอกครับ ผมไม่พูด
อ่ะดอยจานเนื้อมาดิ
จับกันเนาะ
แต่คนนี้น้ำเนี่ยไป
เอาก็แล้วแต่ผมบ่ปากไง
ยัง
เออไปนั่งสองกับสองอยู่กุฏิน่ะเอาจนบอกว่าเพิ่ง25แม่น่ะตอดเล่นนี้เลขออก25ก็ปานนั่นล่ะ ตุก
เออคนที่ว่าคนบอกนี่
อือนั่นแหละ
ชื่อเสียง
เพิ่นบอกให้ฟังก็บ่บอกพี่น้อง เป็นไงแต่ท่านเอาเพิ่นก็บอกแบบนี้ให้ฟังแล้วท่าน งวดหลังเพิ่นก็บอกบ้านเลขที่ผีบ้านเลขที่สีดำ
พอออนไลน์
ท่านบ้านเลขที่
สิเมื่อเพราะว่าเขา
สีแดง
ศิลปหัตถกรรม
นนท์ถอดรองเท้ามาลุกมาเร็ว มาลงมาเร็วมาเร็ว
นี่นะตั้ง
นั่งลงนั่งลงนั่ง เดี๋ยวรอพ่อ รอพ่อกันนะรอพ่อกันนะ
เบิ่งมันเปรียบต้นไม้ก็เป็นแบบนี้2-3 ปีนี่แหละในลงมันลง หนาวลงหนาวมาก ผู้เฒ่านี่ระวังเว้าไปแล้ว
ยกมือชูด้วย
ผู้เฒ่านี่ ที่มัก ยามหนาวนี่ระวังยาก ผู้เฒ่า
มีคน นั่นเลยบ่ถาม
อย่างตู้
ผู้สนิทกันนะ
ไป หลับครับ นานๆจะเห็นปลาหลับ